ตรงนู้นคือปราสาทพระโค เรียโก อันนี้มาระลึกความหลัง เมื่อหลายปีก่อนเคยมาที่นี่ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีสภาพแบบนี้นะครับ ตอนนั้นนี่จะสภาพเป็นป่าอยู่เลย ต้องเดินเข้าทางนู้นยากเลย แล้วก็ปราสาทเนี่ยปกคลุมไปด้วยดงไม้ ต้องมุดดงไม้เข้าไปเต็มด้วยหนาม แต่ดูจากสภาพตอนนี้แล้วก็ น่าจะสะดวกขึ้นครับ ทางองค์กรอัศรามาทำป้ายไว้ ก็มีการเคลียร์พื้นที่ ปราสาทนี้มีความสำคัญครับ เพราะว่ามีจารึก อยู่ถึง3หลัง เป็นปราสาท3หลัง ทุกหลังมีจารึกอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่า เป็นยังไง แม้จารึกนี่จะมีความเลือนลาง แต่ว่า เขามีการทำสำเนาแล้วก็แปลไว้เรียบร้อยแล้วโดยนักโบราณคดีฝรั่งเศส ก็ได้ใจความมีข้อมูลเนื้อหา ที่น่าศึกษาครับ เรามาดูกัน นี่ครับ ปราสาท เรียโก โกคือพระโคนั่นเอง พระโคปราสาทพระโค ถ้าพูดพระโคเฉยๆก็จะนึกว่าอยู่ที่ บาโกงนู่นกลุ่มปราสาทบาโกงปราสาทพระโค ในสมัย ของพระเจ้าอินทรวรมันที่หนึ่งแต่นี่ไม่ใช่นะครับนี่คนละสมัยกันตรงนี้อยู่ประมาณ สมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5 ปราสาทพระโค จะเป็นปราสาทอิฐ3หลัง จารึกที่กรอบประตูเนี่ยถ้าเป็นหลังกลางก็จะกำหนดเป็น K706 มี ประมาณ30บรรทัด จะมี15สโลก แต่ว่าเราดูก่อนว่าปราสาทหลังกลางคือหลังไหนกันแน่ อาจจะเป็นหลังนี้ก็ได้ปราสาทหลังกลาง ใช่ละ ปราสาทหลังกลาง ตรงนี้ เป็นปราสาทหลังใต้ เพราะฉะนั้นหันไปทางทิศตะวันออก หลังเหนือก็คือ หลังนี้ หลังกลาง ก็คือหลังนี้ หลังใต้ก็คือ ที่สิทธานั่งอยู่นั่น ปราสาทหลังใต้ คือหลังกลาง ลองมาดู นี่เห็นมีจารึกอยู่ แต่ว่า <coughs> เปลือกเป็นเปลือกเฉยๆอยู่ด้านบนด้านล่างนี่หลุดไปหมดละ แล้วก็มีที่เห็นอยู่ตรงนี้ลงมาเลย30บรรทัด อันนี้คือฝั่งใต้ แล้วก็กรอบฝั่งเหนือก็มีเหมือนกัน นี่กรอบฝั่งเหนือ ก็จะมีอยู่เหมือนกัน โอ้ คือหลังกลางเนี่ยเป็น K706 จะมีทั้งหมด30บรรทัดอย่างที่ว่าภาษาสันสกฤต ซึ่งในเนื้อหาเนี่ยอ่านจากที่นักโบราณคดีได้แปลไว้ ก็เป็นการยกย่องกษัตริย์พระเจ้า ชัย วรมันที่5หรืออาจจะเป็นพระเจ้าสุริยวรมันที่1นะครับ แล้วก็จะมีกล่าวถึง ระบุชื่อท่านศิวาจารย์ สันนิษฐานว่าเป็นผู้แต่งจารึก เพื่ออุทิศให้กับเทพเจ้าภัทเรศวระ ส่วนกรอบฝั่งเหนือก็คือ ฝั่งนี้ ฝั่งเหนือ ตรงนี้เนี่ยจะบอกปีมหาศักราชก็คือปี 925 หรือ 935 เนี่ยครับดูเนี่ย น่าจะเป็น 925 มากกว่า เนี่ยตัวนี้ฮะ เนี่ย 925 แต่อาจจะเป็น 935 ก็ได้เพราะว่ามันมีกระเทาะหลุดลงไปนะ โอ้โหหนาม ซึ่ง ก็อาจจะอยู่ใน ช่วง ต้นคริสตศตวรรษที่ 11 แล้วครับ มีระบุชื่อสเต็งศิวาจารย์ แล้วก็พูดถึงการบริจาคสิ่งของ และข้าทาส ในบรรทัดที่ 22 ลงมานะผมเข้าไปไม่ได้เนี่ย เป็นภาษาสันสกฤตเนี่ยมีบอกปีมหาศักราชเหมือนกัน เขาใช้คำว่าเป็นศัพท์สัญลักษณ์ครับซึ่งต้องตีความเป็นตัวเลข ซึ่งการตีความตัวเลข ในจารึกเนี่ยเขามีเขียน เป็นศัพท์ ที่ ในเนี่ยแต่ผมรู้ว่าอยู่บรรทัดตรงไหนบรรทัดที่ 22 เพราะว่าสึกกร่อนไปหมดแล้วตรงเนี้ย อยู่บริเวณนี้มั้งครับ แต่มันเข้าไปไม่ได้มันแคบ เขาบอกว่าจันทระ ขะ ทวาเร จันทระหมายความมีหนึ่งเดียวคือพระจันทร์เนี่ยก็เลขหนึ่งขะก็คือท้องฟ้า เท่ากับเลขศูนย์ และทวารหรือทวาเรเนี่ยทวารคือช่องครับหมายความถึงตัวเลข9ก็คือ109แต่เวลาเราอ่านปีมหาศักราชเนี่ยต้องอ่านย้อนกลับเป็น901แล้วก็แปลงเป็นปีคริสต์ศักราชบวกไป78ก็จะได้เป็นคริสต์ศักราช979ซึ่งอยู่ในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5นี่คือปราสาทหลังกลางครับ ส่วนปราสาทหลังใต้ที่ยืนอยู่ตรงนี้ ปราสาทหลังใต้ ตรงนี้จะมีจารึกกำหนดเลขเป็น K707 You see the door jamb that you standing, that one K707.
You cannot see.
It's over there. Maybe move out already. Here. จมดินอยู่แล้วครับ จมดิน ก็จะมีกรอบฝั่งเหนือแล้วก็กรอบฝั่งใต้เหมือนกัน กรอบฝั่งเหนือเนี่ยจะมี ที่เขาแปลมาได้ใจความสำคัญ ก็มีคำว่า สักกะวิวไรกชิทรมะ ซึ่งคำแรกเนี่ยคำว่าวิวระเนี่ยก็คือแปลว่ารูหรือช่องเหมือนกัน ก็แปลเป็นตัวเลขคือ เลข9เหมือนกัน แล้วเขาแปลมาเป็นตัวเลข919ปีมหาศักราช แปลงเป็นคริสต์ศักราชก็คือปี997ก็อยู่ในสมัยปลาย รัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5ตรงนี้เนี่ยจะมีการสวดอ้อนวอนต่อพระหริสังกระ และที่กรอบฝั่งใต้เนี่ย ก็ จะมีพูดถึงพระเจ้า ชัยวรมันที่5แล้วก็ท่านศิวาจารย์ แต่ตอนนี้เราไม่เห็นละ ต้องไประวังเพราะว่าเขาตัด พวกหญ้า ล้มไปทีก็เรียบร้อยเนี่ย แหลมเฟี้ยวเลย อันตรายมาก ห้ามล้มเด็ดขาด ว่ามันจมอยู่ใต้ดินเนี่ย วนปราสาทหลังเหนืออยู่ตรงนู้น ปราสาทหลังเหนือ นี่ครับ หลังเหนือ ชั้นลึกจะมีเขากำหนดเป็น708ที่กรอบฝั่งใต้คือฝั่งนี้ ก็ ไม่ต้องลงไปดูครับเพราะว่าสภาพกร่อนมาก ก็เขาจะมีปีสักกะเป็นมหาศักราช 941 แปลงเป็นคริสต์ศักราชก็คือ 1019 อยู่ในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่1แต่ตรงนี้น่าสนใจที่ว่ามีคำว่าศิวปุระ อยู่ในบรรทัดที่6คำว่าศิวปุระเนี่ยอาจจะหมายถึงพนมสันเดาะก็ได้ เป็นชื่อของภูเขา มีปราสาทพนมสันเดาะที่สำคัญ อยู่บนเขา เคยลงโพสต์ไว้ละ เมื่อดูชื่อบุคคล ในจารึกก็จะเห็นว่าอยู่ในช่วงปลายรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่5แล้วก็มีชื่อบุคคลสำคัญคือศิวาจารย์ท่านเนี่ยเป็นพราหมณ์ ที่สำคัญ คือเป็นผู้ที่มีบทบาทที่ปราสาทแห่งนี้แหละครับ เดี๋ยวเราไปดูศิลปะ ตรงนั้นจะมีลายการต่อดอกอยู่ ตอนหน้าจำได้มุดเข้ามาตรงนี้แหละครับ แล้วก็มาถ่ายรูป ตรง เสา ลายก้านตอดอกตรงนี้แหละ โอ้ตรงนี้เห็นชัดมากเลย สวยงามมาก โอ้ยสังเกตดูมีแต่หนามกันเลยเนี่ย อันนี้ยังมี ลายเสาติดกับผนัง โอ้หนามทั้งนั้น อะไรเอ่ย ฤาษีพนม โอ้เสาประดับกรอบประตูนี้พิเศษ พิเศษมากอันนี้ เยี่ยมไปเลย เดินฝ่าดงหนามหนามทั้งนั้น โอเค ได้ไปหลายแผล ปราสาทพระโค นู่นมีพระโคอยู่ตรงนู้น ดูจากปราสาท เป็นปราสาท3หลัง1 2 3แล้วก็มีบรรณาลัยอยู่ตรงนี้1หลัง ส่วนตรงนั้น เป็นลักษณะที่ คล้ายๆเป็นพาวิเลียน เป็นพลับพลายต่อเข้ามาโยงเข้าปราสาทหลังกลาง ไม่แน่ใจว่ามีอาคารอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แต่ถัดออกไปงั้นก็เป็นโคปุระแน่นอน โอเค let's go.
ตามเชียงมวย นี่น่าจะเชื่อ
เนี่ยพี่ไอ้ตามนี่นะ
เชื่อ เชื่อนะ
<laughs>